ท่านจะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิกำลังไตรสรณาคม กำลังปัจเจกภูมิ กำลังโพธิสัตว์ทุกองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคต อธิษฐานฝากชีวิตไว้กับท่านนะโพธิสัตว์เนี่ย ท่านอย่าลืมนะ เวลาท่านเจอพระเวลาสวดมนต์ที่ไหนเนี่ยฝากชีวิตไว้กับทุกองค์ เพราะเราช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะ ท่านเกิดคนเดียวไม่ได้นะท่านทำคนเดียวไม่ได้ ท่านต้องอาศัยเราด้วย ทีนี้ถ้าเราเกาะท่านเนี่ย ท่านใหญ่เราก็ใหญ่ด้วยนะ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อท่านสอนว่าถ้าเองเกาะเกาะโพธิสัตว์ทุกองค์เนี่ย เองมีกำลังมาเองจะภพชาติก็ได้ เองจะปรารถนาเป็นใหญ่ก็ได้ แล้วเองก็จะเป็นใหญ่ทุกภพทุกชาติด้วยท่านบอก ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวชาติต่อไปกูตกกระป๋องไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะฝึกพุทธศาสตร์ เพื่อการ ใช้ เป็นประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดให้คิดไกลๆไม่ใช่คิดชาติเดียว คิดชาติเดียวไม่ได้ ฝึกโน่นนะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย จะฝึกยังไงโน่นนะ จะเอายังไงกับชีวิตนู่นนะ พอตายแล้วก็เอาอะไรกันไม่ได้ มนุษย์มี อาหารมีปัจจัยสี่ก็อยู่ได้แล้วก็เตรียมตัวที่จะต้องเปลี่ยนร่างแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้นะ อาตาอาตโนนาโถนะ ช่วยเหลือตัวเองนะ น้อมไปที่ท่าน ฝากชีวิตไว้กับโพธิสัตว์ทุกองค์นะ อดีตปัจจุบันไปอนาคต น้อมกำลังทั้งหมดนะ มีหลวงปู่มีจักรพรรดิ มีไตรสรณาคมมีปัจเจกภูมิมีโพธิสัตว์ทุกองค์ น้อมมาที่เรา กำหนดไปในเรื่องราวชีวิตของเรา ตั้งแต่อดีตชาติของเราถึงที่ปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็อนาคตด้วยนะ แล้วก็อัญเชิญเทพภูมิทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณโอปาติกะทั้งหมดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มาสวดกับเรานะ จะได้เป็นเพื่อนกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ไม่รู้มาเวลาไปสวดมนต์ที่ไหนก็ อธิษฐานทุกครั้งนะ